สวัสดีครับ แนวทางแฟนฮานอยทุกท่านครับผม แนวทางฮานอยเลขเด็ดฮานอยและเลขวิ่งแม่นๆวันนี้จะมีตัวไหนพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด็ดเลขวิ่งแม่นๆมีตัวไหนไปชมครับ นี่ครับเลขวิ่งในนี้มีเจ็ดกับเก้าครับผม เจ็ดกับเก้า หลักเจ็ดคู่แรกก็เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าครับผม ตัวเบิ้ลตัวกันก็เจ็ดเจ็ดครับ ไปหลักเก้าก็มีเก้าศูนย์ครับเก้าสองเก้าเก้า เก้าเจ็ดครับผม เก้าแปด ตัวเบิ้ลก็เก้าเก้า นี่ครับพี่น้อง ทวนไหมครับเลขวิ่งมีเจ็ดกับเก้าครับผม เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดห้าครับผม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าแปดเก้าเก้าครับผม ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณมากมายครับผมสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เลขวิ่งวันนี้มีเจ็ดกับเก้า สวัสดีครับ